สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่เดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับผมวันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็ แอดก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผมสำหรับแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบห้านะครับ เมื่อวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนี่นะครับผมเอาละครับพี่น้องก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับก็ ขอฝากคำเตือนหน่อยสักน้อยนะครับผมสักนิดนึงนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของวันที่สิบห้านะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของงวดวันที่สิบสองก่อนนะครับจะไปเบื่อเพื่อเป็นแนวทางของงวดต่อไปนะครับผม เลขที่ออกนะครับงวดวันที่สิบสองนะครับเลขที่ออกศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้านะครับศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้านะครับสามตัวบนออกศูนย์ หก ห้า สองตัวล่างออก เก้า ศูนย์นะครับ ส่วนสปลาวนะครับทั้งสปลาวก็ศูนย์ สองนะครับผม เข้ากันเต็มเต็มแตกกันปังๆนะครับผมแตกสนั่นนะครับผม งวด ที่สามแล้วนะครับงวดที่สามนะครับแตกกัน แบบสนั่นหวั่นไหวนะครับผม มีไปโชคให้มาในครับพี่น้อง มีคนโชคคนมาในบ่ครับ เอ่อ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลข ในตารางนะครับผมเลขในตารางนะครับ ให้มาหกตัวนะครับผมให้มาหกหลักนะครับพี่น้อง ก็เข้านะครับเข้าแตกหกตัวนะครับแตกหกตัวเลยพี่น้อง แตกหกตัว ศูนย์ สอง นะครับ นี่ครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้านะครับแตกหกตัวเลยพี่น้อง ส่วนตัวโรดตัววิ่งนะครับก็เข้าทั้งสองตัวนะครับให้เก้ากับศูนย์นะครับก็แตกทั้งเก้ากับศูนย์นะครับบน นะครับผม ส่วนศูนย์ เป็นหลักร้อยนะครับ เก้าไปล่างนะครับผมอ๋อเก้าไปล่างนะครับ แตก ตัวรูดนะครับ ไปทั้งล่างทั้งบนนะครับหลักร้อยนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็ เข้าที่ศูนย์เก้านะครับเป็นตัวกลับนะครับผมจับคู่ศูนย์แล้วก็ของสปลาวครับศูนย์ สองตรงๆนะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมสามตัวและสี่ตัวไม่เข้านะครับผมก็ลดนะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับผม ให้ที่ศูนย์ห้าสองนะครับออกศูนย์หกห้านะครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับสามตัวนะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับจากหลักร้อยก็ ศูนย์เก้าห้าสองนะครับศูนย์เก้าห้าสองก็ เข้าไปที่ศูนย์นะครับเข้าที่ศูนย์นะครับหลักร้อยนะครับพี่น้อง รางวัลนี้ก็แตกสนั่นหวั่นไหวนะครับผมปังปังกันเลยนะครับ ก็ มีไฟโศกให้มันนะครับก็ขอแสดงความดีใจน้ำครับผม ถ้าท่านที่ยังไม่มีโชคไม่ชักมีโชคมีชัยนะครับผมก็เดี๋ยวไปตามกันต่อของวันนี้เลยครับคิดว่าวันนี้ก็คงจะว่าพลาดนะครับผมเอาไปตามกันเลยครับ เอาละครับมาตามกันต่อเลยนะครับผมงวดที่สี่จะเข้าไหมนะครับแต่มาแล้วสามงวดนะครับผมมาตามงวดที่สี่กันต่อนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนี่นะครับผม เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็ห้าศูนย์ เจ็ดสี่แปดสองหนึ่งนะครับห้าศูนย์เจ็ดสี่แปดสองหนึ่งนะครับผม ตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็คือเจ็ดศูนย์สี่สองนะครับเจ็ดศูนย์สี่สองนะครับผมคิดว่าเลขน่าจะเข้าวินตัวนี้นะครับผม เลขวินนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับรูดวิ่ง ให้สี่กับเจ็ดนะครับ บนนะครับผมให้สี่กับเจ็ดบนนะครับ จับคู่นะครับจับคู่สองศูนย์ สองเจ็ด สองสี่ สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์นะครับ ตัวที่เน้นนะครับก็สองศูนย์ สองเจ็ด สองสี่แล้วก็สี่เจ็ดนะครับที่เน้นๆนะครับผมเป็นอย่างคือให้เลขสอง คือว่ามีเลขสองนะครับคือประเด็นสองนะครับผม คือยังสิครับเลขสองนี่เป็นล่างนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นล่างนะครับเลขสองนะครับถ้าเขาเขาล่างนะครับผม แต่ว่าแอดกับบ่ฮู้หรอกครับว่าจะออกตัวใดแอดแต่แอดแค่ตามสูตรนะครับ ทำตามสูตรนะครับผมก็คิดว่าสองก็ต้องคงจะเป็นล่างนะครับก็เลยให้สี่กับเจ็ดเป็นบนนะครับผม ส่วน ตัวเน้นนะครับก็สองศูนย์ สองเจ็ด สองสี่นะครับ แล้วก็สี่เจ็ดนะครับตัวเน้นนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็มีสองหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับนี่ตัวกันนะครับ สามตัวนะครับสามตัวแล้วก็สี่ตัวนะครับก็มีอยู่ สามตัวสองหางนะครับผมก็ศูนย์เจ็ดสี่ สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่คือเลข สามตัวนะครับผม ส่วนสี่ตัวนะครับผมสี่ตัวก็ สองศูนย์เจ็ดสี่นะครับสองศูนย์เจ็ดสี่นะครับพี่น้อง ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้ ศูนย์จะมาอีกไหมนะครับศูนย์ สี่นะครับให้เน้นที่ศูนย์กับสี่นะครับพี่น้อง ให้เน้นที่ศูนย์กับสี่นะครับศูนย์ถ้ามานะครับ ก็จะเป็นงวดที่สามนะครับซึ่ง ทั้งหมด สามงวดก่อนนู่นนะครับสามงวดก่อน หลักร้อยศูนย์ล้วนๆนะครับแล้วก็มากัน มาขั้น งวดหนึ่งนะครับผม ขั้นงวดหนึ่งเลยพี่น้อง แล้วก็มาอีก นะครับ แล้วก็มาอีกวันงวดพฤหัสไอ้งวดศุกร์กับงวดวันพุธนะครับงวดวันศุกร์พุธแล้วก็วัน ศุกร์นะครับหลักศูนย์นะครับหลักร้อยกลับมาอีก เป็นสองงวดนะครับผมสองงวดซ้อนนะครับงวดนี้จะ เข้าหรือบอนะครับผมเดี๋ยวค่อย ไปพิสูจน์กันนะครับผม แต่กำลังใจนะครับเลขกำลัง เลขศูนย์กำลังเล้นนะครับกำลังกำลังเอ่อ ไหลนะครับ กับบ่แน่นะครับผม ซึ่งงวดเมื่อกี้นะครับผม ถ้าเลข หกนะครับเอสให้หกนะครับ เอ่อถ้าเป็นเก้านี่ก็ตามตัวแตกนะครับผม เอาละครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับผมตัวเลขมีคำไม่หลุดเด้อพี่น้อง อ่างวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับเข้ามาแล้วสามงวดนะครับผม ก็มาตามกันต่อนะครับจะมีงวดที่สี่บอนะครับผม สถิติก็เคยมีนะครับหกงวดซ้อนนะครับผมเคยมีหกงวดซ้อนนะครับ อ่าลองเบิ่งครับ อ่า แคปหน้าจอไว้เลยครับผมมักจัดขัดพานนะครับเอามากับมังควเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยเหมือนกันครับโชคโชคมันหมานร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ อ่าพี่น้องเบิ้งแล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับก็ให้กำลังใจแอดนะครับ จะได้มีกำลังใจหาตัวเลขนะครับหาแนวทางเด็ดๆมาฝากพี่น้องนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ